เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไปชมเลยสวยเล็กอยู่นะครับบ้าน พร้อมอยู่ได้เลย สวยๆครับด้านล่างเป็น ห้องโล่งครับเปิดเป็นห้องโล่งนั่งเล่นกันสบายเตียงไปตั้งนั่งเล่น ลมโชยเย็นๆครับไม่ร้อนอากาศดีด้านบนเป็น ห้องนอนนะครับ สวยเลยทีเดียวครับพร้อมอยู่ฟังก์ชันครบมี4ห้องนอนเลยครับ2ห้องน้ำ1ห้องครัว ห้องน้ำกว้างขวางมากเลยครับ ห้องนอนใหญ่ๆ วัสดุอย่างดีครับใช้วัสดุอย่างดีบ้านสภาพดีไม่เก่าไม่โทรมสวยพร้อมอยู่มีระเบียงด้านหน้าเอาไว้นั่งเล่นกันได้ ด้านหลังติดน้ำด้วยนะครับแล้วก็ยังได้วิวภูเขาวิวทุ่งนาด้วย บรรยากาศดีมากต้นไม้ก็เยอะใกล้ชิดธรรมชาติ ในราคาเพียง 2,500,000 บาทเท่านั้นเอง บ้าน2ชั้นนะครับบนพื้นที่280ตารางวาคุ้มๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ